สนับสนุนโดยกรมธนารักษ์บริหารทรัพย์สินของแผ่นดินอย่างมืออาชีพ
เพื่อร่วมการดูแลประชาชนซึ่งต้องใช้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านออนไลน์มากเป็นพิเศษในช่วงเก็บตัวอยู่กับบ้านนะครับ ทุกค่ายมือถือรวมไปถึงผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน Cisco Microsoft และ Google ก็พร้อมใจการสนับสนุนการให้ภาคเอกชนข้าราชการและรัฐวิสาหกิจทำงานอยู่ที่บ้านหรือ Work from Home เช่นบริการแอปพลิเคชันรองรับการประชุมออนไลน์ 200-250 คนต่อ 1 ห้องประชุมออนไลน์ครับ และวันนี้เราขอมาสอบถามกรรมาธิการด้าน ICT ของวุฒิสภานะครับว่าท่านมีความเห็นอย่างไรและมีข้อเสนอแนะอย่างไรในการช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่ต้องอยู่บ้านป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
นอกจากลดค่าใช้จ่ายแล้วนะผมคิดว่าขณะนี้ประชาชนบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีรายได้เลยนะประชาชนที่หาเช้ากินค่ำนะหรือว่าทำงานวันต่อวันเนี่ยเขาไม่มีรายได้เลย
ครับ อืม
ตรงนี้ก็อาจจะค้างชำระก็ได้ คือเขาไม่มีเงินไปจ่ายก็อาจจะค้างชำระนะค่าเน็ตค่าอินเทอร์เน็ต ซึ่งถ้าโดยตามปกติแล้วก็คือจะถูกตัดก็คือใช้ไม่ได้เลยก็จะไม่สามารถจะติดต่อใครได้
ครับ
หรือไม่สามารถจะซื้อขายออนไลน์ ไม่สามารถที่จะ ติดต่อหรือรับฟังข่าวสารจากราชการได้ ตรงนี้ก็คิดว่าถ้ามือถือเนี่ยอนุโลมให้เขาหน่อยอย่าเพิ่งตัดเขาได้ไหมที่ค้างชำระเนี่ยอนุโลมไปก่อนนะฮะอาจจะให้เขาอีกสักเดือน2 เดือนนะฮะหรือจนกว่าสถานการณ์คลี่คลาย แล้วค่อยมาย้อนหลังเขานะอาจจะผ่อนชำระก็ได้
ครับ
นะอันนี้ก็คิดว่าอยากจะรบกวนผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้แจ้งผู้ประกอบการไปแล้วนะครับ ก็กำลังทำหนังสือไปทางการไปนะครับถ้าเขาดำเนินการอย่างไรติดขัดอย่างไรนะครับ ก็แจ้งเรามาอีกทีนึงเราจะได้ช่วยติดตามทางภาครัฐให้ด้วยครับ
ขอย้ำกับประชาชนนะครับที่จะกดรับสิทธิ์ผ่านใช้ระบบ USSD นะครับคือกดดอกจัน170ดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักและกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก จากเบอร์ที่ต้องการใช้สิทธิ์หลังจากนั้นครับระบบจะตรวจสอบสิทธิ์ว่าเลขบัตรประชาชนดังกล่าวนั้นได้สิทธิ์ไปแล้วหรือยัง จากนั้นครับ ก็จะมีการส่ง SMS ยืนยันโดยใช้กระบวนการตรวจสอบเพียง 3-5 นาที เมื่อเราได้ SMS ยืนยันแล้ว เราสามารถเริ่มใช้งานได้ 30 วันนับจากวันที่ได้รับ SMS เริ่มเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ 10 เมษายนครับ
เราก็มองว่าในช่วงโควิดขนาดนี้เนี่ยนะครับเราเองทำงานที่บ้านนะหลายๆคนทำงานที่บ้าน การทำงานที่บ้านนี่ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของค่าใช้จ่ายในการ
อืม
ต้องรับภาระเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับรัฐบาลเองภาครัฐเองนะครับอาจจะไม่เดือดร้อนมากนัก เพราะว่าก็มีงบประมาณเป็นของแผ่นดินอยู่นะครับแต่ว่าภาคประชาชนนะครับที่เขา จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นประการแรกเนี่ยเราคิดว่าเราอยากให้มีการดูแลเรื่องค่าอินเทอร์เน็ตให้ถูกลง หรือถ้าเป็นผู้มีรายได้น้อยเนี่ยฟรีได้ก็จะดี
อืม
เมื่อกสทช.ร่วมกับค่ายมือถือบริหารเน็ตฟรี รองรับการทำงานที่บ้านของหน่วยงานต่างๆ และการเรียนผ่านออนไลน์ ก็จะช่วยลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้อีกทางหนึ่ง เรื่องดีๆแบบนี้ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ คุณผู้ชมท่านไหนมีคำถามสามารถส่งมาได้นะครับที่ Facebook ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ